ร่วมเดินทางโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ปวดเอ็นปวดเส้นใช้เอ็นเส้นเจล มีตัวยาไดโคลฟีแนคช่วยบรรเทาอาการปวดอักเสบของข้อและกล้ามเนื้อ โรงเรียนไทยไต้หวัน บี ดี ไอ เทคโนโลยี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึงสอง
ต้องแบบ พร้อมแล้ว
ถ้าบอกว่าคลองแสนแสบมีตลาดน้ำนะคะ เพชรว่าหลายคนคงไม่เชื่อ แต่ว่าตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ คือหนึ่งในตลาดน้ำแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นเพื่อย้อนรอยวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนริมคลองแสนแสบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Wheel Go กันที่นี่ค่ะ ตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ
ถึงแล้วพี่เพชร
อะไรล่ะ
ที่นี่ตลาดน้ำขวัญเรียมจ้าที่นี่นะเขามีอารยสถาปัตย์แบบเต็มเหนียวอะ
ของกินก็ได้ข่าวว่าแหล่งมากใช่
เต็มเหนียวสุดๆเห็นไหมเริ่มด้วยทางลาดเลยเห็นปะ
นี่เริ่มต้น โอเคเลยเตรียมตื่นเต้น
โอเคปะ
โอเค
เลิศปะ
ตลาดน้ำขวัญเรียมตั้งอยู่ระหว่างซอยเสรีไทย หกสิบ แล้วก็ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ หรือที่รู้จักกันว่าวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็ญใต้ แต่ถึงแม้ว่าสองฝั่งคลองนะคะ จะเป็นถนนที่ผู้คนพลุกพล่าน แต่ตลาดน้ำแห่งนี้ยังคงมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม หรือจะเลือกชิมอาหารก็มีให้เลือกมากมาย หรือว่าจะช้อปปิ้งสินค้าโอท็อปก็น่าสนใจค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมีลิฟต์นะครับ มีห้องน้ำมีทางลาดนะครับ ผู้ที่ต้องการจะใช้คือพวกคนชรา คนที่ใช้วีลแชร์นะฮะ แล้วก็ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะใช้ ก็ใช้สำหรับข้ามสะพานจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้
เนี่ยตะกี้แอบเห็นที่ลิฟต์อ่ะเขาใช้แบบคือไม่ไม่ใช่แค่คนที่นั่งวีลแชร์นะ คนท้องก็มาใช้
เออ ใช่ คนชรางี้ด้วย
ผู้สูงอายุ ถูกเนี่ยแหละเขาถึงได้เรียกว่าอารยะ
ไม่ใช่ไง โอ้
สะดวกแบบสุดอ่ะ
ชอบนะ
ที่สุดอ่ะ
เนาะ มันเข็นไม่ลำบากใช่ไหม
ใช่ มันสะดวกสบายมากแล้วก็แบบว่ามัน
เออ
access สำหรับ
เรา
สำหรับพี่เพชรสำหรับทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นทางลาดใช่แล้วก็มีลิฟต์คือคือไม่ใช่แค่เราที่ใช้อย่างที่พูดไปแล้วก็จะมีทั้งคนท้องผู้สูงอายุที่จะใช้ด้วยกันได้อะไรอย่างนี้
ใช่ไปไหนก็ไปได้ ใช่ และที่สำคัญนะคะ มันก็อยู่ในกรุงเทพไม่ไกลเลย
ใกล้มากเออ
ขับรถมาตื่นเช้ามาแล้วก็มาใส่บาตรได้นะ เขามีใส่บาตรตอนเช้าใช่ปะล่ะแล้วก็เดินซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็แบบสักเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยก็กลับอะไรเงี้ย
ใช่ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงแบบหนึ่งทุ่มเลยค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ทุ่มหนึ่ง เพชรว่านะคะ ถ้าทุกๆที่เป็นเหมือนที่นี่ก็คงจะดีกับผู้พิการอย่างพวกเราค่ะ นี่แหละค่ะสังคมที่เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันและดูแลกัน เห็นแบบนี้นะคะ เพชรก็อยากจะบอกว่าให้พวกเราเนี่ยออกมาใช้ชีวิตกันเยอะๆค่ะ เวทีที่เปิดโอกาสให้สตรีพิการไทยได้แสดงออกถึงภาพลักษณ์ใหม่ที่สง่างามมีความสามารถและทัดเทียม การประกวด Miss Wheelchair Thailand สองพันสิบสาม ชิงรางวัลเงินสด สองแสน บาท และของรางวัลอีกมากมาย ส่งใบสมัครมาได้ตามที่อยู่บนจอนี้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หมดเขตรับสมัคร สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ